HondaTypeR 2025 เป็นรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อผู้ขับที่ต้องการความเร็วและความตื่นเต้นในทุกวินาที ดีไซน์ภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่ดุดันและฟังก์ชันแอโรไดนามิกที่ช่วยให้เกาะถนนได้ดี กระจังหน้าใหม่ใหญ่ขึ้นเพื่อการระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ ไฟหน้าเลดให้แสงสว่างคมชัดสปอยเลอร์หลังออกแบบเพื่อเพิ่มแรงกดและความมั่นคงในความเร็วสูง ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาช่วยลดแรงเสียดทานและเพิ่มความคล่องตัว เบรกสมรรถนะสูงพร้อมจานเบรกแบบมีช่องระบายความร้อน ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพ เบาะสปอร์ตแบบ bucket ให้การยึดเกาะร่างกายดีเยี่ยมมาตรวัดดิจิทัลแสดงผลคมชัดปรับตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยหุ้มหนังจับถนัดมือปุ่มควบคุมต่างๆตอบสนองใช้งานง่ายระบบเครื่องเสียงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตรให้พละกำลังเร้าใจอัตราเร่งตอบสนองรวดเร็วเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้ความสนุกและความแม่นยำทุกครั้งที่เข้าเกียร์ ระบบกันสะเทือนแบบสปอร์ตช่วยให้เข้าโค้งได้ดั่งใจ การบังคับควบคุมเฉียบคมเหมาะกับการขับขี่เชิงสปอร์ต รถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ Type R ด้วยสัญลักษณ์สีแดงสุดพิเศษ Honda Type R 2025 มีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ตั้งแต่โหมดประหยัดเพื่อการขับในเมือง ไปจนถึงโหมดสนามแข่งที่ปลดปล่อยสมรรถนะเต็มพิกัด ระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกจังหวะ ระบบกระจายแรงบิดช่วยเข้าโค้งได้แน่นขึ้น พร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ให้ฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน ระบบเบรกอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ ระบบเตือนออกนอกเลนช่วยให้การเดินทางปลอดภัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันช่วยลดความเหนื่อยล้า ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเสริมความปลอดภัยรอบห้องโดยสาร จุดเด่นของ Type R คือความสนุกในการขับที่ไม่เหมือนใคร เสียงเครื่องยนต์ดุดันกระตุ้นอารมณ์คนรักความเร็ว โครงสร้างตัวถังแข็งแรงให้การควบคุมที่มั่นคง เหมาะทั้งบนถนนทั่วไปและบนสนามแข่ง ผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงความแม่นยำของพวงมาลัย การตอบสนองของคันเร่งที่ฉับไวทุกการเปลี่ยนเกียร์คือประสบการณ์ที่เร้าใจ สายความเร็วต้องหลงรักแน่นอนแม้เป็นรถสมรรถนะสูงแต่ยังให้ความสบาย ห้องโดยสารกว้างรองรับการใช้งานประจำวันได้ดี พื้นที่เก็บสัมภาระมีมากพอสำหรับการเดินทาง ระบบปรับอากาศทำงานยอดเยี่ยมการเก็บเสียงดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน การใช้น้ำมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ จึงเหมาะกับคนที่ต้องใช้รถทุกวันแต่ยังต้องการความแรง ดีไซน์โดยรวมยังสะท้อนความเป็นสปอร์ตเต็มขั้น การขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวไม่แพ้รถเล็ก ผู้โดยสารนั่งสบายไม่กระด้างจนเกินไป ระบบกันสะเทือนปรับได้ตามสถานการณ์ เข้าโค้งได้ดีไม่ว่าจะทางชันหรือทางแคบ ตัวรถตอบสนองแม่นยำเหมือนต่อกับถนนโดยตรง ในตลาดรถสปอร์ตกลุ่มนี้ Type R ถือเป็นตัวเลือกคุ้มค่าเพราะให้ประสิทธิภาพระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะกับแฟน Honda และคนรักรถที่ต้องการอัตลักษณ์ เทคโนโลยีภายในรองรับอนาคตซอฟต์แวร์อัปเดตได้ออนไลน์วัสดุภายในทนทานใช้งานได้ยาวนาน พวงมาลัยปรับได้หลายทิศทางเหมาะกับทุกสรีระ ที่นั่งหลังยังนั่งได้จริงเหมาะสำหรับเพื่อนร่วมทาง บนถนนไฮเวย์รถนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูง แอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมให้ประหยัดมากขึ้น การกระจายแรงเบรกดีเยี่ยมช่วยให้หยุดได้ระยะสั้น แม้ต้องเบรกกระทันหันก็ยังควบคุมได้ง่าย การเลี้ยวคมและตอบรับรวดเร็วทันใจ ยางที่ใช้เกาะถนนเหมือนมีพลังดึงกับพื้น สายสนามมาจะรู้สึกหลอมรวมไปกับรถ ทุกโค้งให้ความมั่นใจไม่มีหลุดลาย การเร่งความเร็วพุ่งแบบต่อเนื่อง ไม่ต้องกลัวอาการรอรอบของเครื่องยนต์ การจัดวางน้ำหนักทำให้รถ balance ดี เหมาะสำหรับการ drift ควบคุมการไถล เสียงท่อไอเสียเร้าใจแบบต้นตำรับ Type R ใครได้ยินก็ต้องเหลียวมองรายละเอียดเล็กๆ เช่นเย็บด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตแผงคอนโซลใช้งานง่ายเข้าใจได้ทันที การเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถสร้างความสะดวกยุคใหม่ ระบบนำทางแม่นยำพร้อมข้อมูลจราจร สรุปแล้ว Honda Type R 2025 คือรถสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบมีทั้งความสนุกความปลอดภัยความสบายและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความมันในการขับจริง ๆ และยังใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ใครกำลังมองหารถใหม่ที่ไม่ธรรมดา คันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกด้านอย่าลืมติดตาม AhsansGarage เพื่ออัปเดตข้อมูลรถใหม่ๆเพิ่มเติม